จากที่สมาคมคนพิการภาคตะวันออกได้ดำเนินโครงการฝึกงานตามมาตรา 35 เปิดศูนย์ฝึกอาชีพให้คนพิการหลักสูตรช่างตัดเย็บเสื้อผ้าจำนวน 609 ชั่วโมงมาแล้วหลายศูนย์ทั่วทุกภาค โดยโครงการดังกล่าวเป็นอีกหนึ่งทางออกให้คนพิการที่ต้องขาดโอกาสทางการศึกษาให้ได้มีโอกาสเข้าฝึกงานและนำความรู้ความสามารถไปประกอบอาชีพ ไม่เพียงเท่านั้นบุคลากรครูผู้สอนแต่ละศูนย์ฝึกก็จะได้มีโอกาสทำหน้าที่ผู้ฝึกอาชีพอย่างเต็มกำลังความสามารถ พร้อมทั้งถ่ายทอดความรู้ส่งต่อสู่ผู้พิการหรือผู้ดูแล ฉะนั้นการที่บุคลากรมีคุณภาพผู้เรียนก็จะมีคุณภาพตามไปด้วย ทางสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยจึงร่วมกับสมาคมคนพิการภาคตะวันออกและจับมือกับสถานศึกษาก็คือวิทยาลัยเทคนิคบางแสนจังหวัดชลบุรีจากโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรหลักสูตรวิชาชีพช่างตัดเย็บเสื้อผ้าขั้นสูงซึ่งในโครงการนี้จะมีการฝึกสอนรายวิชาการตัดเย็บเสื้อผ้าตามสมัยนิยมรวมแล้วกว่า 150 ชั่วโมง โดยได้อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านแผนกแฟชั่นและสิ่งทอมาเป็นวิทยากรให้การสอนตลอดทั้งโครงการและมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 26 คน อาจารย์แก้วตากำมะหยี่อาจารย์ประจำแผนกแฟชั่นและสิ่งทอวิทยาลัยเทคนิคบางแสนบอกว่าตลอดระยะเวลา 150 ชั่วโมงที่บุคลากรทุกคนได้เรียนรู้ล้วนแล้วแต่เป็นทักษะที่สำคัญในการนำไปต่อยอดความรู้ความสามารถโดยโครงการนี้สอนการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและเทคนิคต่างๆเธอดีใจที่ได้เป็นผู้ให้ความรู้ในโครงการนี้
นักศึกษาคลาสนี้ที่มาเรียนซึ่งเป็นผู้พิการทางกายเนาะเรายังไม่เคยสอนมาเลยพอมาสอนก็ดีใจคาดหวังว่าที่เราสอนไปเขาจะนำไปใช้ต่อยอดเขาไปตั้งใจสอนเด็ก เหมือนกับเรา ให้ความรู้เขาเขาไปให้ความรู้ต่อเราก็มีความภาคภูมิใจให้นักเรียนเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะอย่าหมดกำลังใจนะคะโครงการนี้คือให้มีสอนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่เด็กจะได้มีความรู้มากขึ้นและสามารถนำไปประกอบอาชีพของตนเองหรือว่า สอนคนอื่นได้ต่อไป
บุคลากรทั้ง 26 คนต่างรู้สึกดีใจที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ อย่างเช่นนายยอดเยี่ยมดวงคำชาวจังหวัดน่าน เขาคือผู้ที่เคยเป็นผู้ฝึกอาชีพเมื่อ 2 ปีก่อน ขยับขึ้นมาเป็นครูผู้ช่วยเมื่อปีที่แล้ว และวันนี้เขากำลังจะจบหลักสูตรการตัดเย็บขั้นสูง หรืออาจจะเรียกได้ว่าเขากำลังจะกลายเป็นครูผู้สอนอย่างเต็มตัว
คือมาฝึกที่ศูนย์ที่น่านเปิดปีแรกครับ ก็ได้เรียนที่นั่นเป็นครั้งแรกครับ แล้วก็พอได้ประสบการณ์มาบ้าง ก็ดีนะครับ คือว่าได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาไงครับในความรู้สึกคือว่าได้ความรู้เพิ่ม แล้วเราก็จะได้นำความรู้ที่เราได้เรียนเนี่ยไปสอนให้กับผู้พิการหรือว่าผู้ดูแล ที่จะมีโครงการเปิดขึ้นต่อไปข้างหน้าเนี่ยครับผม
โครงการพัฒนาศักยภาพครั้งนี้ ทางสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย และสมาคมคนพิการภาคตะวันออก ได้ดูแลบุคลากรอย่างเต็มที่ตลอด 150 ชั่วโมง ทั้งด้านสวัสดิการ อาหาร และที่พัก
ทางสมาคม เขา มีการอบรมตรงนี้ก็คือเขาจัดการค่าใช้จ่ายอะไรให้เราอยู่แล้วค่ะเขามีงบให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ทุกอย่างเลย ทั้งที่พักอาหารที่อยู่อาศัยทุกอย่างค่ะ
บุคลากรที่ได้พัฒนาฝึกหลักสูตรครั้งนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ขอบคุณทั้งสองสมาคมที่มองเห็นโอกาสการพัฒนาเพิ่มทักษะขั้นสูงให้กับทุกคน พวกเขาได้รู้เทคนิคการตัดเย็บเสื้อผ้าที่คาดไม่ถึง และลดขั้นตอน ลดระยะเวลา พร้อมทั้งเข้าใจง่าย และอยากให้มีการจัดการพัฒนาเช่นนี้อีกทุกๆปี
เพิ่มความรู้เพิ่มทักษะให้เราได้เรียนรู้ว่าการตัดเย็บเสื้อผ้าเราเคยอาจจะเรียนหลักสูตรที่แบบโบราณนะคะ สมัยเก่าแต่ทุกวันนี้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ ก็จะมีหลักสูตรใหม่อย่างเกร็ดเล็กๆน้อยๆก็อยากได้ความรู้อยากเรียนเพิ่มเติมอีกไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อจะได้ไปพัฒนาในจุดที่เราไปสอนค่ะ
ต้องการพัฒนาตัวเอง ให้มีศักยภาพพอที่จะไป ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ สามารถนำไป เรียนรู้และก็ประกอบอาชีพได้ ก็จะฝึกเรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้าและเทคนิคต่างๆ บอกเทคนิคการตัดเย็บ ให้ทันต่อแฟชั่น เพราะว่าความรู้นี่มันไม่มีที่สิ้นสุดแฟชั่นนี่มันไปเรื่อยๆ เราต้องตามให้ทันเพื่อไปถ่ายทอดให้นักเรียนนะคะ
ความรู้คือสิ่งที่สำคัญที่ได้จากการตั้งใจฝึกอบรม แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจรรยาบรรณความเป็นครู รวมไปถึงประกาศนียบัตรที่พวกเขาทั้ง 26 คนจะได้รับ ความภาคภูมิใจที่ได้รับการรับรองจากวิทยาลัยเทคนิคบางแสน และกระทรวงศึกษาธิการ
สำคัญที่สุดคือเราได้ใบประกาศ จากวิทยาลัยเทคนิค ของชลบุรี นั่นคือกระทรวงศึกษาธิการเป็นคนออกเป็นใบรับประกัน อาชีพให้กับเราว่าเราจบครูค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราจะได้ติดตัวเราไป คือติดตัวเราไปตลอดเลย ถ้าคือเหมือนกับตลอดชีวิต นั่นก็คือจรรยาบรรณครู 9 ข้อ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เราก็เป็นครูเต็มตัวแล้วค่ะ
การฝึกอบรมครั้งนี้ไม่ใช่การจบการใฝ่รู้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ทุกๆคนจะต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นคนเก่งอยู่เสมอ เพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด